เรื่องอยากเล่าวันนี้จะเล่านิทานชื่อเรื่อง บิวตี้กับความลับของปุ๋ยเสียงเพลง ณ ฟาร์มสุขใจที่ทุกอย่างดูนุ่มนิ่ม และมีสีสันสดใสเหมือนปั้นด้วยดินน้ำมัน ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสด ก้อนเมฆดูเหมือนสำลีปั้นก้อนกลมๆ และแสงแดดยามเช้าส่องประกายวิบวับบนยอดหญ้า กลิ่นหอมของดินและความสดชื่นลอยอบอวลไปทั่ว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการประกาศการแข่งขัน ผักยักษ์ชิงแชมป์หมู่บ้าน น้องบิวตี้ตื่นเต้นมาก เธอตั้งใจจะปลูกฟักทองให้ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อคว้าถ้วยรางวัล บิวตี้ทุ่มเทดูแลฟักทองอย่างดี ทั้งรดน้ำ พรวนดิน และใส่ปุ๋ยสูตรพิเศษ แต่ทว่าผ่านไปหลายสัปดาห์ ฟักทองของเธอก็ยังลูกเท่าเดิม ไม่ยอมโตขึ้นเลย บิวตี้เริ่มท้อใจ นั่งคอตกอยู่ข้างแปลงผัก ลุงตุ่นที่ขุดดินผ่านมาเห็นเข้า จึงขยับแว่นแล้วบอกเคล็ดลับว่า ดินดีแล้ว น้ำดีแล้ว ขาดแค่อย่างเดียว ความสุขไงล่ะ พืชเขาก็มีหัวใจนะ บิวตี้ปิ๊งไอเดีย เธอจำได้ว่าเคยอ่านหนังสือเจอว่า ต้นไม้ชอบเสียงดนตรี เธอจึงรีบวิ่งไปหยิบอูคูเลเล่ตัวโปรดออกมา แล้วเริ่มดีดเพลงจังหวะสนุกสนุกๆให้แปลงผักฟัง ตึงตึงตึง โตไวๆนะเจ้าฟักทอง ทันใดนั้น แก๊งลูกเจี๊ยบที่ผ่านมาเห็นก็ชอบใจ พากันมาร้องประสานเสียง และเต้นดุกดิกประกอบจังหวะรอบๆต้นฟักทอง บรรยากาศในฟาร์มเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แล้วเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เถาวัลย์ฟักทองเริ่มขยับตามจังหวะเพลง ยิ่งเพลงสนุก ยิ่งลูกเจี๊ยบเต้นแรง ผลฟักทองก็ค่อยๆ พองโตขึ้น โตขึ้น จนใหญ่ยักษ์กว่าตัวบิวตี้เสียอีก ในวันประกวด บิวตี้ไม่ได้แค่ชนะรางวัลที่หนึ่ง แต่เธอยังแบ่งปันฟักทองยักษ์ทำซุปฟักทองแห่งความสุข แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านทุกคนในงาน ได้อร่อยกันทั่วหน้าด้วย